ข้อมูลของต้นไม้ต้นนี้จะต้องถูกใจท่านที่รักและชื่นชอบไม้ยืนต้นรูปร่างแปลกตา แล้วก็รวมไปถึงการให้ดอกที่มีสีสันสดใส ถึงแม้ว่าการออกดอกในบ้านเรานั้นจะยากไปสักนิด แต่ถ้าหากออกดอกได้ ก็จะมีสีสวยสดงดงามมากๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรา แต่ก็สามารถจะขึ้นแล้วก็เจริญเติบโตได้ดี โดยที่ไม่ต้องเอาอกเอาใจมากนัก ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือ อุปนิสัยการเจริญเติบโตของเขาจะทิ้งต้นให้เปลาตรง แล้วก็ไปฟูพุ่มใบหรือเรือนยอดอยู่ด้านบนทำให้ตัวลำต้นสูงโย่งในลักษณะนี้ ก็จึงเป็นที่มาทั้งในชื่อสามัญแล้วก็ในชื่อไทยที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของเขาเลย ชื่อของเขาก็คือยีราฟครับ และแน่นอนครับก่อนที่จะนำมาปลูกนั้น ไปศึกษาข้อมูลปัจจัยแวดล้อมในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขาเสียก่อน จะได้ปลูกเขาอย่างมีความสุขกับมือเย็นสตูดิโอในตอนนี้ครับ เช่นเคยครับมือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมือเย็นแล้วก็แนะนำมาว่าอยากจะรู้จักกับเจ้าต้นยีราฟเราก็เริ่ม ไปทำความรู้จักก่อนเลยว่าตัวเขาเองไม่ใช่ต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเราแต่ประการใดนะครับ เขามีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบอเมริกากลาง แล้วก็ลงไปถึงอเมริกาใต้ ไม่ว่าจะเป็นเบลีซ นิคารากัว ปานามา ฮอนดูรัส ไล่ไปถึงนู่นนะครับ เอลซัลวาดอร์ เวเนซุเอลา แล้วก็ไปถึงบราซิลเลย เหตุที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านนี้ ก็จึงทำให้มีการตั้งชื่อสามัญที่สะท้อนคุณลักษณะหรือรูปฟอร์มของต้น แล้วก็รวมไปถึงการระบุถิ่นกำเนิดของเขาด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสันฐานใบ ซึ่งเป็นใบประกอบขนนกแบบ2ชั้นเนี่ยนะครับ ก็มีลักษณะการเจริญเติบโตของพุ่มใบที่ไปฟูอยู่ด้านบนเนี่ย ก็จึงทำให้ได้ชื่อว่า Fern Tree แล้วก็ผนวกกับถิ่นกำเนิดของเขาด้วย ไม่ว่าจะเป็น Brazilian Fern Tree หรือถ้าเจอในเม็กซิโกก็จะเรียกว่า Mexico Fern Tree เป็นต้นครับ โดยเฉพาะ Brazilian Fire-Tree ก็สะท้อนถึงลักษณะการแตกพุ่ม กระจายออกไปเหมือนกับดอกไม้ไฟแบบนั้น นอกจากนี้ชื่อสามัญอีกชื่อหนึ่งที่สะท้อนถึงคุณลักษณะการเจริญเติบโตเขาได้ดีมากๆเลยครับ ก็คือ Tower Tree ซึ่งสะท้อนถึงคุณลักษณะการเจริญเติบโตที่มีลำต้นเปลาตรงสูงยาวขึ้นไปในอากาศสำหรับในชื่อไทยก็ตั้งชื่อจากคุณลักษณะการเจริญเติบโตของเขาเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นยีราฟซึ่งแสดงถึงต้นไม้ที่โย่งสูงมากๆ หรือแม้กระทั่งต้นกรดแล้วก็รวมไปถึงต้นยูงทองก็เรียกกันด้วย ชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้ายีราฟก็คือ Schizolobium parahyba โดยชื่อสกุล Schizolobium นั้นมาจากคำในภาษากรีกอยู่2คำ ก็คือคำว่า schizo หมายถึงแยกหรือแบ่งออกเป็นส่วนๆ และอีกคำหนึ่งก็คือ lobion หมายถึงฝัก ในที่นี้ก็พรรณนาถึงคุณลักษณะของต้นไม้ในสกุลนี้ครับ เขามีผลรูปฝัก ซึ่งเมื่อแก่ตัวแล้วก็จะมีการแตกฝักนั้นออกมาทั้งฝักชั้นนอกแล้วก็ฝักชั้นในด้วยสำหรับชื่อชนิดนั้นก็สะท้อนถึงถิ่นกำเนิดของเขาได้ดีมากๆเลยเพราะตั้งชื่อจากแม่น้ำในบราซิลที่มีชื่อว่า Parahyba นั่นเองย้ำอีกสักรอบนะครับการรู้จักต้นไม้ต่างๆเหล่านั้นมือเย็นเชิญชวนให้ทุกท่านได้ศึกษาชื่อวิทยาศาสตร์ด้วยเพราะว่าจะบ่งบอกทั้งคุณลักษณะที่สำคัญของต้นไม้ต่างๆเหล่านั้นทั้งจากชื่อสกุลชื่อวิทยาศาสตร์ซึ่งนักพฤกษศาสตร์นั้นตั้งชื่อในระบบทวินามก็ทำให้เราสามารถจะจำแนกแยกแยะต้นไม้ต้นนั้นออกจากต้นอื่นๆได้อย่างชัดเจนเลยแล้วก็รู้จักคุณลักษณะหรือบางครั้งเราอาจจะได้รู้จักถิ่นกำเนิดของเขาด้วยก็ทำให้เราอนุมานได้ว่าเขาสามารถจะเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่เมืองไทยในพื้นที่บ้านเราได้หรือเปล่ารู้จักชื่อวิทยาศาสตร์ไปด้วยเป็นดีที่สุดเลยครับด้วยความสามารถในการเจริญเติบโตที่สามารถจะยืนต้นไปสูงได้นับ
Okay.
20-30 เมตรเลยก็จึงทำให้เรานิยามเขาว่าเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ทั้งนี้การเจริญเติบโตสูงขึ้นไปได้ขนาดนั้นประกอบกับมีลักษณะของลำต้นที่เปลาตรงขึ้นไปด้วยก็เป็นเพราะความจำเป็นที่อยู่ในธรรมชาติของเขานั่นเองครับโดยเจ้า Tower Tree หรือเจ้าต้นยีราฟนั้นเกิดขึ้นในเขตป่าฝนซึ่งมีไม้ยืนต้นที่ใหญ่โตสูงเหนือเขามากๆเลยครับแล้วก็แสงในบางพื้นที่นั้นแทบจะไม่ส่องถึงพื้นดินเลยเมล็ดของเจ้า Tower Tree หรือเจ้ายีราฟนั้นจำเป็นเหลือเกินครับที่ต้องเร่งการเจริญเติบโตของตัวเองให้เหนือจากต้นไม้อื่นๆเพื่อจะแข่งกันขึ้นไปรับแสงให้ได้ด้วยเหตุนี้เองจึงส่งเสริมให้เขาเจริญเติบโตสูงตรงขึ้นไปและที่สำคัญก็คือเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วในปีหนึ่งๆเราอาจจะเห็นเจ้า Tower Tree หรือเจ้ายีราฟนั้นสูงได้มากกว่า 1 เมตรขึ้นไปเลยครับและแน่นอนว่าถ้าหากเขาเจริญเติบโตแล้วก็สามารถจะโผล่พ้นขึ้นไปเหนือยอดไม้ทำให้รับแสงโดยตรงการเจริญเติบโตของเขาก็จะดีมากๆด้วยเหตุนี้ถ้าเราไปในที่ถิ่นกำเนิดของเขาที่อยู่ในเขตป่าฝนแล้วก็มีเจ้า Tower Tree อยู่ในบริเวณนั้นด้วยเราก็จะเห็นเรือนยอดของเจ้า Tower Tree หรือต้นยีราฟนั้นโผล่พ้นออกมาจากแนวสุมทุมพุ่มไม้ได้อย่างชัดเจนเลยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงระยะเวลาที่เขาออกดอกมีพฤติกรรมอย่างหนึ่งเลยก็คือจะผลัดใบแทบทั้งหมดต้นเลยแล้วก็ออกดอกเป็นช่อกระจะขนาดใหญ่ก็ยิ่งทำให้สีสันของธรรมชาติในย่านนั้นก็โดดเด่นจากเจ้าต้น Tower Tree หรือต้นยีราฟด้วยนั่นเองเราไปดูในสันฐานใกล้ๆของเขานะครับว่าตัวลำต้นของเขาเราเรียกลำต้นแบบนี้ว่ามีลักษณะเปลาแล้วก็ตรงหมายความว่าจะไม่มีกิ่งก้านสาขาอยู่บริเวณลำต้นที่อยู่ด้านล่างเลยเราจะเห็นช่อใบนั้นจะไปกระจุกเรียงเวียนรอบอยู่บริเวณปลายยอดเท่านั้น ในส่วนของลำต้นนั้นถ้าหากมีอายุมากขึ้นมากๆเราจะเห็นตัวเปลือกของผิวลำต้นนั้นมีสีน้ำตาลอมเทาแล้วก็มีแนวโน้มที่จะแตกเป็นร่องตามแนวยาวด้วยอย่างไรก็ตามเราจะเห็นรอยแผลหรือเป็นร่องรอยที่ชัดเจนของการหลุดร่วงไปของก้านใบแล้วก็คาดอยู่บริเวณตัวลำต้นให้เห็นเป็นแผลเห็นได้อย่างชัดเจน ก็ทำให้ตัวลำต้นนั้นมี texture ให้เราเห็นอย่างเด่นชัดพอสมควรเลยครับอย่างไรก็ตามสีเขียวจะเข้ามาแซมตัวลำต้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเข้าใกล้สู่ส่วนปลายยอดนั้นเราก็จะเห็นสีเขียวเข้มๆนี้ได้อย่างชัดเจนเลยครับและอย่างที่มือเย็นโปรยไปนะครับว่าตัวเขาเองนั้นมีใบประกอบแบบขนนกปลายใบคู่ตัวใบย่อยในหนึ่งช่อใบนั้นก็จะมีใบย่อยอยู่เยอะแยะมากมายเลยครับเรียงแบบคู่ตรงข้ามกันใบย่อยเป็นรูปไข่หรือรูปรีแกมขอบขนานแล้วก็ปลายใบมนโคนใบค่อยๆมนเข้าหาตัวก้านใบแล้วก็เนื้อใบเห็นสีเขียวได้อย่างชัดเจนเห็นเส้นใบชัดเลยครับแล้วก็หลังใบมีสี drop กว่าเล็กน้อยและลักษณะเด่นอย่างหนึ่งก็คือปลายช่อใบนั้นก็จะแตกออกเป็นคู่เจ้า Tower Tree หรือยีราฟนั้นไม่ได้มีเพียงแค่ทรงต้นเท่ๆเท่านั้นแต่ตัวเขาเองก็ให้ดอกได้ด้วยนะครับแต่มือเย็นสารภาพเลยว่าในประเทศไทยเองผมยังไม่เคยเห็นเขาออกดอกให้เห็นอยู่กับตาแต่ถ้ามาจากข้อมูลที่ทบทวนมาแล้วก็ในการออกดอกในถิ่นกำเนิดของเขาก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมยันไปถึงเดือนธันวาคมหรือสิ้นปีเลยโดยช่อดอกเหล่านี้จะเป็นช่อดอกแบบกระจะซึ่งออกบริเวณปลายยอดก่อนที่จะออกดอกนั้นก็จะมีการทิ้งใบแทบทั้งหมดต้นเลยก็ทำให้เห็นช่อดอกนั้นโดดเด่นเป็นสง่าตัวดอกย่อยนั้นก็มีกลีบดอกสีเหลืองเห็นได้อย่างเด่นชัดเลยดอกเหล่านี้ก็สามารถติดผลได้ง่ายด้วยนะครับเมื่อเขาแก่เต็มที่ฝักเหล่านี้ก็จะแตกออกแล้วก็ร่วงหล่นลงมาทำให้เกิดการกระจายพันธุ์ในพื้นที่ที่เขาอยู่อาศัยนั่นเองนอกจากนี้แล้วผู้คนในถิ่นอเมริกาใต้นั้นก็ยังรู้จักการนำเจ้าเมล็ดของ Tower Tree หรือยีราฟไม่ว่าจะการนำมาทำเป็นกระดุมหรือทำเป็นลูกปัดด้วยสิ่งหนึ่งก่อนที่ท่านจะพิจารณาในการนำมาปลูกในบ้านเรือนแนะนำให้ท่านสำรวจอาณาบริเวณบ้านเราเสียก่อนครับว่ามีพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันหรือไม่แบบนี้เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตเจ้า Tower Tree หรือเจ้ายีราฟมากๆเลยแต่ถ้าจะย่อหย่อนลงมาก็ประมาณสัก 6-8 ชั่วโมงต่อวันพูดง่ายๆก็คือขอให้รับแดดอย่างน้อยครึ่งวันเป็นต้นไปเป็นดีที่สุดเลยครับไม่เช่นนั้นแล้วคุณลักษณะในการเจริญเติบโตของเขาที่มีการเร่งการเจริญเติบโตแล้วก็พืชจะตอบสนองต่อปัจจัยที่เขาต้องการนั้นเขาก็จะเอนเอียงต้นไม่ตรงแล้วก็พยายามเอนเข้าหาตัวแสงแดดก็ทำให้ความสวยงามของ Tower Tree หรือยีราฟนั้นลดน้อยถอยลงไปมากๆนี่ยังไม่นับอาการอ่อนแอ แล้วก็เสี่ยงที่จะล้มหายตายไปในที่สุดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นปลูกไว้ในพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันไว้เป็นดีที่สุดเลยถ้าจะย่อหย่อนลงมาก็ประมาณสัก 6-8 ชั่วโมงต่อวันแบบนี้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเขานะครับอย่างไรก็ตามวัตถุประสงค์ในการเลือกใช้ Tower Tree ของภูมิสถาปนิกหรือนักออกแบบตกแต่งสวนนั้นมีหลายเหตุผลด้วยกันเหตุผลต้นๆที่มักจะเลือกใช้ Tower Tree หรือเจ้าต้นยีราฟมาปลูกในพื้นที่นั้นก็คือเพื่อเป็นการทอนสเกลหรือลดความสูงอันใหญ่โตของตึกอาคารบ้านเรือนนั้นให้ใกล้ชิดกับผู้ใช้งานเพิ่มมากขึ้นด้วยเหตุนี้ ในพื้นที่เล็กๆเราก็จึงนิยมจะปลูกเจ้า Tower Tree หรือเป็นไม้ยืนต้นที่ไม่ต้องการพื้นที่ใหญ่โตมากนักลงไปเพื่อทอนสเกลให้ตัวอาคารนั้นดูไม่ยิ่งใหญ่และก็ข่มการใช้งานของคนมากเกินไปนั่นเองครับเมื่อท่านพิจารณาแล้วว่าพื้นที่แสงแดดพอแล้วก็วัตถุประสงค์ในการใช้งานอย่างชัดเจนแล้วเราก็สามารถจะเลือกซื้อเลือกหาเจ้า Tower Tree ซึ่งมือเย็นแนะนำว่าถ้ารอได้ก็สามารถจะสั่งซื้อต้นเล็กๆสูงประมาณสัก1เมตรมาปลูกในบ้านเรือนอย่างที่มือเย็นว่าไปในตอนต้นเลยนะครับว่าเจ้า Tower Tree นั้นเป็นต้นไม้ที่โตเร็วหากเราต้องการความสูงประมาณสัก 3-4 เมตรประมาณสัก2ปีครึ่งถึง3ปีเราก็ได้ความสูงขนาดนั้นแล้วหรือจะซื้อไม้ล้อมแล้วก็เนรมิตมาปลูกในบ้านเรือนเลยก็ดีเหมือนกันเพราะทำให้เขียวขจีเร็วแล้วก็ได้ความสวยงามอย่างรวดเร็วนั่นเองครับหากท่านได้มาปลูกในพื้นที่ของเราแล้วก็แนะนำอย่างหนึ่งเลยนะครับว่าถึงแม้ว่าจะเป็นต้นไม้ในเขตอเมริกาใต้หรืออเมริกากลางที่อยู่ในเขตป่าฝนซึ่งคุ้นชินกับความชื้นสูงๆอยู่แล้วการปลูกไว้ในบ้านเรือนของเราก็ควรจะปรุงดินให้ร่วนระบายน้ำดีมีอินทรีย์วัตถุสูงไว้เป็นดีที่สุดเลยครับโดยใช้ดินเดิมในบริเวณนั้นแหละครับขุดขึ้นมา1ส่วนแล้วก็ผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกสัก1ส่วนแล้วก็รวมไปถึงอาจจะเพิ่มกาบมะพร้าวสับคลุกเคล้าเข้าไปด้วยอีกสัก1ส่วนแบบนี้ใช้เป็นวัสดุปลูกที่ใช้ปลูกเจ้า
Okay.
Tower Tree หรือเจ้าต้นยีราฟได้ดีมากๆเลยนอกจากนี้แล้วเรื่องของการให้น้ำทุกวันเลยเป็นดีที่สุดเลยนะครับอย่างน้อยวันละ1ครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูแล้งเป็นช่วงที่อากาศแห้งมากๆแล้วก็ร้อนมากๆถ้าเติมน้ำเข้าไปให้2รอบได้เป็นดีที่สุดเลยนะครับเช้า1รอบแล้วก็ช่วงบ่ายอีกสัก1รอบเพราะว่าเจ้า Tower Tree เป็นต้นไม้ที่เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วเราสนับสนุนการเจริญเติบโตเข้าไว้ด้วยน้ำซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญในการเจริญเติบโตของพืชเราเติมเข้าไว้เพื่อชดเชยอัตราการคายน้ำที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นเป็นดีที่สุดเลยรวมไปถึงการให้ปุ๋ยคอกอย่างสม่ำเสมอถ้าสามารถจะให้ได้ในทุกๆเดือนยิ่งดีเลยครับจะไปสนับสนุนให้โครงสร้างของดินดีแล้วก็มีธาตุอาหารสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขานั่นเองโดยเฉพาะยิ่งการเจริญเติบโตที่อย่างรวดเร็วนี้ถ้าเราสามารถจะให้ปุ๋ยเคมี ช่วยด้วยได้ก็จะดีด้วย โดยใช้ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอนะครับ เช่น 16 16 16 20 20 20 แบบนี้ แล้วก็รดน้ำตามหลังจากที่เราให้ปุ๋ยเคมีลงไปด้วยนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องโรคและแมลงนั้น ก็มีการเข้าทำลายของเชื้อราและแบคทีเรียได้เช่นเดียวกัน ในระยะแรก ๆ ที่เราได้มาปลูกใหม่ๆ พยายามใช้ไตรซานแล้วก็ลามิน่าผสมน้ำฉีดพ่น ช่วยป้องกันกำจัดเชื้อราและแบคทีเรียไว้ด้วยนะครับ แล้วน้ำที่ใช้ไม่หมดก็ราดรดลงไปที่บริเวณโคนต้นก็จะช่วยให้การตั้งตัวได้ดีมากๆเลย นอกจากนี้แล้วก็มีแมลงปากกัดแมลงปากดูดเข้าทำลายได้บ้าง แต่เนื่องจากถ้าหากเราเลี้ยงได้อย่างอุดมสมบูรณ์และเขาเจริญเติบโตได้ดีอยู่แล้ว ตัวใบของเขานั้นก็สามารถจะผลิตออกมาได้อย่างต่อเนื่อง การเข้าทำลายของแมลงก็ไม่ทำให้เขาถึงกับล้มหายตายไปได้ง่ายๆ แต่ถ้าท่านเป็นกังวล ถ้าเจอเพลี้ยแป้งเข้าทำลาย ก็แนะนำให้ใช้บูรินแล้วก็ผสมเมทาซานผสมน้ำฉีดพ่นนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าเป็นต้นที่สูงใหญ่มากๆ การผสมน้ำฉีดพ่นก็ต้องใช้เครื่องมือที่มีกำลังพอสมควรนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการตัดแต่งกิ่งไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับ หลายท่านที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการปลูก Tower Tree ก็กังวลว่าเขาจะมีการทิ้งใบในช่วงที่เขาจะออกดอกให้เห็น นอกจากนี้แล้วใบแก่ที่มีอายุเพิ่มมากขึ้น ก็จะเริ่มเหลืองแล้วก็แห้งสุดท้ายก็จะหลุดร่วงในที่สุด เราไม่จำเป็นที่จะต้องตามขึ้นไปตัดแต่งกิ่งแต่ประการใดนะครับ ตามธรรมชาติของเขาแล้วบริเวณขั้วใบที่ติดอยู่กับตัวลำต้นนั้น จะหลุดร่วงออกมาให้เราเห็นได้โดยง่าย แต่ต้องทำใจสักนิดนึงก่อนที่จะร่วงหล่นนั้น ก็จะเกิดอาการใบเหลืองหม่นลงหน่อยทำให้ทรงพุ่มที่เราต้องการให้เห็นความเขียวขจีนั้น ดูหมองลงไปเยอะพอสมควร ถ้าเราเห็นเริ่มมีการ ถ้าเราเริ่มเห็นการห้อยย้อยลงมาของกิ่งต่างๆ เหล่านั้นแล้ว เราก็ใช้ขอเกี่ยวขนาดยาว ค่อยๆ ดึงเขาลงมาก็ได้ครับ แต่ถ้ายังไม่หลุดร่วงโดยง่ายอย่าฝืนนะครับ เพราะจะทำให้ยอดหักได้นั่นเอง สำหรับท่านที่มีพื้นที่ของแปลงสวนกว้างประมาณสัก 2-3 เมตร แล้วก็ติดกับผนังอาคารหรือรั้วเลย การปลูก Tower Tree ลงไปในบริเวณนั้นก็ทำให้พื้นที่สวนข้างล่างนั้นหายใจหายคอได้ เราสามารถจะปลูกไม้ที่ต้องการร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจายลงไปในบริเวณนั้น แล้วก็ได้ไม้ยืนต้นปลูกประดับให้เห็นเรือนยอดที่อยู่สูงขึ้นไปก็สวยงามดีเลย แต่มีเคล็ดลับนิดนึงนะครับ ในการเลือก Tower Tree มาปลูกนั้น เราก็ควรจะเลือกที่มีความสูงแตกต่างกัน ก็จะทำให้ตัวเรือนยอดนั้นส่งเสริมซึ่งกันและกัน แล้วก็ไม่เบียดชิดกันเกินไปนั่นเอง อย่าลืมไปหามาปลูกกันนะครับ เป็นต้นไม้ที่น่าปลูกอีกต้นหนึ่งเลย แล้วอย่าลืมว่าถ้าหากท่านปลูกต้นไม้แล้วประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลง และตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัด แล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทย ซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรค แล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเราให้เราต้องเป็นกังวลแต่ประการใด ซึ่งสารเคมีต่างๆเหล่านั้นนอกจากจะสร้างอันตรายต่อตัวเราลูกของเราสัตว์เลี้ยงของเราก็ยังสร้างอันตรายต่อระบบนิเวศด้วยนั่นเองมือเย็นเชิญชวนท่านได้เลือกซื้อเลือกหาจาก Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยและนอกจากนี้แล้วท่านสามารถจะแอดไลน์พูดคุยกับ Apply Chem ได้โดยตรงโดยช่องทางนี้ท่านสามารถจะพูดคุยกับทีมแอดมินของ Apply Chem ประเทศไทยแล้วก็สั่งซื้อจากช่องทางนี้ด้วย สามารถจัดส่งได้อย่างรวดเร็วเลยครับแล้วถ้าท่านรู้ตัวแล้วว่าท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้มือเย็นเชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยและนอกจากนี้แล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับตอนนี้มือเย็นสตูดิโอ Apply Chem ประเทศไทยแล้วก็ Tower Tree ต้นสวยงามเหล่านี้ ลาไปก่อนนะครับพบกันในตอนต่อไปครับ